ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand หลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมไปดูการสำรวจและผลิตก๊าซธรรมชาติจากแหล่งซอติก้าในเมียนมาของปตท.สผ.ที่เพิ่งเริ่มเดินเครื่องผลิตก๊าซธรรมชาติไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ปตท.สผ.ก็ได้เริ่มเข้าไปลงทุนในธุรกิจด้านพลังงานที่เมียนมามาแล้วถึง 25 ปี ซึ่งจะผ่านอะไรมาบ้างนั้น เราไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ก็จะให้ท่านผู้ชมได้พบกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะคะ คุณเทวินวงศ์วานิชค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเทวินค่ะ
สวัสดีครับคุณชาลัด
วันนี้คงจะต้องมาคุยกันละ เพราะว่ารู้สึกมันจะมีการพูดกันมากมายเรื่องของพลังงานเนี่ยจะขาดแคลน จะให้คุณเทวินขยายภาพให้เห็นนิดนึงว่าบทบาทของตัวบริษัทเนี่ยค่ะ ปตท.สำรวจและผลิตเนี่ยค่ะ เราทำอะไรบ้างอะคะ
ครับ ครับปตท.สผ.นี่วันนี้ตั้งมา 29 ปีนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ปีหน้าจะครบ 30 ปี เป็นมือเป็นไม้ให้รัฐบาลแหละพูดง่ายๆของคนไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ทำในเรื่องของการสำรวจหาแล้วก็พัฒนาแล้วก็ผลิตเอาปิโตรเลียมคือน้ำมันและก๊าซเนี่ยขึ้นมาใช้
ค่ะ
เพราะว่า 30 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีแต่บริษัทต่างชาติที่มาสผ.เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทำเอง
ค่ะ
เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเมื่อวันที่ศักยภาพเราเหลือน้อยๆไม่ค่อยน่าสนใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังมีคนไทยที่ทำเองได้เราเอาขึ้นมาได้นะครับ
อืมใช่ค่ะ
ถ้าบริษัทต่างชาติเขาก็มาตอนที่มันน่าสนใจมากๆแต่ว่า
อ่าใช่
ถ้าตอนที่เหลือไม่มากนะเขาก็อาจจะไม่ค่อยสนใจนะ
ค่ะเราได้มีการออกไปนอกประเทศเราไปนอกประเทศนี่มานานแค่ไหนอะ
เราเป็นลงทุนครั้งแรกนะครับในประเทศเมียนมาเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะก็ตอนนั้นจริงๆประเทศเมียนมาเนี่ยยังปิดประเทศอยู่นะครับแต่ว่าวิสัยทัศน์ของท่านดร.ทองฉัตร
ค่ะ ค่ะ อืม
หงส์ลดารมภ์นะครับท่านเป็นอดีตผู้ว่าการปตท.ที่เป็นผู้ก่อตั้งปตท.นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
และท่านก็มาตั้งปตท.สผ.เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นท่านก็มองว่าประเทศเราอย่างไรก็มีพลังงานไม่พอ นะครับอย่างไรเราก็ต้องไปพึ่งพาการนำเข้ามา
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยมองว่าถ้าจะมองศักยภาพเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงแล้วเราสามารถจะนำมาใช้ได้เนี่ย
ค่ะ
มีที่ไหนบ้างนะครับ
อืม
ในครั้งนั้นท่านก็มองเมียนมามองเวียดนามนะครับมองกัมพูชานะครับมองอินโดนีเซีย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปตะเวนในตอนนั้นท่านมาเป็น president ของปตท.สผ.ท่านแรกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ท่านก็พาพวกเราไปในฐานะที่เป็นผู้ร่วมดำเนินการเป็
อ่า
น partner กับบริษัท Unocal ในครั้งนั้น
อืม
ครับวันนั้นเราไปแล้วก็ไปร่วมทุนกับเขาเนี่ยก็ไปลงทุนในโครงการสำรวจบนบกนะครับบนบก
อืมค่ะ
ต้องเรียนว่าโครงการแรกไม่เจอนะครับ
อ่า
ก็สูญเงินไปเพราะว่าไปสำรวจหาเจาะหลุมไปค่าใช้จ่ายก็พอสมควรในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้หยุด เราก็คิดว่าประเทศนี้น่าจะมีศักยภาพดีนะครับเราก็
อืมค่ะ
หาโอกาสลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีการพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวมอตมะในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ
อืม
ในแหล่งที่ชื่อว่าแหล่งยาดาน่ากับแหล่งเยตกุลเราก็ถือโอกาสในจังหวะนั้นเนี่ยเข้าไปร่วมลงทุนด้วยซะเลยเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปร่วมลงทุนกับทางผู้
ค่ะ อ่า
รับสัมปทานทางฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นผู้ร่วมทุนในโครงการผลิตทั้งยาดาน่าด้วยและต่อมาก็เป็นโครงการเยตกุลนะครับ
อืมค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ย ประเทศเมียนมาก็ถูก
ค่ะ
sanction
ค่ะใช่ใช่
ที่ทางรัฐบาลตะวันตกนะครับก็
ค่ะค่ะ
ห้ามบริษัทมาลงทุน
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าเป็นจังหวะดีเราอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านเราหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปขอ
อืม ค่ะ ด้วยตัวเราเอง
ด้วยตัวเราเองเลยคราวนี้ไปทำเองเลยไปขอแปลงสำรวจหลายแปลงอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จในแปลงที่เรียกว่าแปลง M9 นะครับในอ่าวมอตมะเนี่ยนะครับ
อืมอ๋อค่ะ
ก็พบแหล่งก๊าซที่ชื่อว่าแหล่งซอติก้า นะครับเมื่อประมาณสัก
อืมค่ะ
6-7 ปีที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็พัฒนา มาจนกระทั่งโครงการซอติก้าเนี่ยเริ่มผลิตขึ้นมาเมื่อต้นปีนี้ตอนที่เราไปลงทุนแรกๆเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่มีความต้องการใช้
ค่ะ อืม
สิ่งที่เจอขึ้นมาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
ขายมาให้ประเทศไทยเพื่อสร้างรายได้กลับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยเขาเจริญขึ้นเยอะนะครับพัฒนาขึ้นเยอะแล้วมีโอกาสที่จะขยายตัวในเศรษฐกิจเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเจอต่อไปเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราก็เชื่อว่าทางประเทศเมียนมาเนี่ยเขาคงอยากจะเก็บไว้ใช้ก่อน
ค่ะ ค่ะสามารถที่จะขายได้ทั้งสองประเทศคือไม่ใช่ว่าเอากลับเข้ามาประเทศไทยอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ priority แรกนี่ต้องให้เจ้าของประเทศเขาได้ใช้ก่อนอันนี้ก็เป็นหลักการอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เราดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราไปลงทุนของเขาแล้วก็เอาทรัพยากรเข้ามาเนี่ยไม่มีใครชอบหรอก
ใช่ ค่ะนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นโมเดลแรกหรือเปล่าคะที่ทำครบวงจรเลยที่ซอติก้าเนี่ยค่ะ
ใช่ครับในต่างประเทศเนี่ยเป็นโครงการแรกที่เราไปตั้งแต่สำรวจเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาซึ่งพัฒนานี่ไม่ง่าย
เออ
เพราะว่าอยู่ในอ่าวของอ่าวมอตมะนะครับ
ค่ะ
มรสุมก็เยอะพอสมควรอันนี้วางท่อไม่ง่ายเลยแล้วก็การไป
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือบุคลากรเขายังไม่คุ้นเคยกับการทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นยังใช้เวลาเยอะพอสมควรครับสิ่งที่เราทำก็คือเราเอาคนที่มีประสบการณ์จากที่เราทำงานในอ่าวไทยเนี่ยก็ไปทำงานที่โน่นแล้วก็ถ่ายทอด
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนำคนเมียนมาเองเนี่ยมาทำงานร่วมกับเราแล้วก็ค่อยๆถ่ายทอดแล้วก็จะค่อยๆปรับระดับเขาขึ้นมาครับ
ได้ ค่ะ ค่ะพอเราไปขุดเจาะสำรวจผลิตอะไรแล้วเนี่ยนะคะที่เราร่วมกับทางเมียนมาเนี่ยแล้วมันจะมีการทำอะไรร่วมกันได้อีกไหมคะ
ครับก็การสำรวจและพัฒนาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เมื่อเศรษฐกิจเขาพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความต้องการใช้พลังงานเขามากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้า
ค่ะ
โรงกลั่นนะครับเปิดปั๊มน้ำมันซึ่ง
ค่ะ อืม
ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็มีประสบการณ์ที่ทางกลุ่มปตท.เนี่ย
ค่ะ
ได้ดำเนินการมาตลอดนะครับ
อันนี้ก็เลยมองเป็นกลุ่มปตทแล้วถูกไหมคะค่ะ
ใช่ครับก็เหมือนกับปตท.สผ.เราไปเป็นหัวหอกครับ
ค่ะ
สำรวจหาพัฒนาขึ้นมาจนเจอแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ชวน บรรดาบริษัทในกลุ่มปตท.และบริษัทไทยอื่นๆนะครับที่มีศักยภาพที่จะไปทำ
ในกลุ่มค่ะ ค่ะ อืม
แม้แต่การไฟฟ้าก็มีความสนใจในการที่จะไปลงทุนนะครับก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ
อ่าค่ะ ค่ะ
ที่ ที่ตอบสนองการขยายธุรกิจของอุตสาหกรรมไทยเนี่ยนะครับไปลงทุนในประเทศเมียนมา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตอบสนองความต้องการของรัฐบาลแล้วก็ประชาชนของเมียนมาที่เขาจะได้มีพลังงานใช้
ค่ะ ถ้าฟังอย่างนี้นะคะจากนั้นมาเราจะเห็นความเป็นรูปธรรมเรื่องของปั๊มเรื่องอะไรนี่ได้อีกสักเมื่อไหร่
จริงๆในระเบียบในกฎหมายของรัฐบาลเมียนมาเองก็ยังมี
ค่ะ
ข้อจำกัดอยู่สักหน่อยหนึ่งในเรื่องของการเปิดสถานีบริการก็ต้องไปร่วม
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนกับบริษัทท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าชื่อเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้ชื่อปตท.
อ๋อ ค่ะ ร่วมกับบริษัทท้องถิ่นเป็นรายๆหรือร่วมกับรัฐบาล
มีทั้งสองส่วนครับมีส่วนที่เป็นบริษัทของรัฐก็มีครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ไปร่วมเขาช่วยเขาในการพัฒนา อุตสาหกรรมอย่างเช่นโรงกลั่นน้ำมันนะครับโรงไฟฟ้านะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่ว่าถ้าเราไปร่วมลงทุนเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าเราสร้างมิตรอะค่ะถ้าเราไปร่วมลงทุนแล้วมันไม่ happy กันตั้งแต่แรกนะคะโอกาสที่จะต่อยอดก็คงจะยากถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเผื่อร่วมลงทุนแล้วเหมือนกับเราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีเดินไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะทำให้มันมีโอกาสพัฒนาไปได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ต้องครับก็อันนี้คุณชาลอตพูดถึงประเด็นสำคัญเลยคือว่าไปลงทุนที่จะยั่งยืนได้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องไปแบบเป็นมิตรกับเขานะครับแล้วก็จริงใจ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ดูแล ความเป็นอยู่ของเขาด้วยนะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ปตท.สผ.เนี่ยลงทุนแล้วอยู่ต่อมาได้จนถึง 25 ปีนะครับ
ก็อยากให้คุณทางคุณเทวินเนี่ยนะคะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานนะคะกับเรื่องของว่า ทำไมเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปในต่างประเทศนะคะ
ครับ วันนี้เนี่ยความจำเป็นของเราก็คืออย่างแรกเราควรจะคำนึงถึงคุณค่าของพลังงานนะครับเพราะว่าน้ำมันและก๊าซเนี่ยใช้เวลาเป็นหลายร้อยล้านปีนะครับในการที่จะสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นทดแทนไม่ได้ครับใช้แล้วหมดไป แล้วของเรากำลังจะหมดไปเรื่อยๆนะครับ หน้าที่ของบริษัทก็คือต้องไปมุ่งเสาะแสวงหาพลังงานในประเทศและก็ในต่างประเทศครับ เพื่อที่เราอย่างน้อยก็จะมีความมั่นใจได้ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความต้องการใช้เนี่ยเราจะมี supply เข้ามานะครับถ้าเรารอซื้ออย่างเดียวนะครับเวลาราคาพลังงานในตลาดโลกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสูญเสียเงินตราออกไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราไปเป็นเจ้าของซะไปลงทุนแต่แรกเนี่ยต้นทุนเราจะต่ำกว่านะครับ ผมก็ขอเรียนว่าถ้าช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ช่วยกันใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้เราสักนิดนึงนะครับในการที่จะไปลงทุนเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของคนไทยครับ
ค่ะในวันนี้ต้องขอบคุณคุณเทวินมากเลยนะคะที่อุตส่าห์สละเวลามาให้ข้อมูลขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่เป็นผู้บุกเบิกของเมืองไทยครับที่ออกไปสู่ภูมิภาคแล้วก็ออกไปสู่ตลาดโลกซึ่ง
ค่ะ 25 ปีนะคะในสัมพันธภาพค่ะ
ใช่ครับเรา25 ปีนะครับถ้าเกิดคิดดูดีๆครับไม่นานเลยครับหลังจากนั้นเป็นบริษัทที่ก้าวไปสู่ภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ ใช
แล้วก็ไปสู่การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับตัวของเมียนมาเองอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่วันนี้ก็หนักๆมาสัก พักหนึ่งละนะคะเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องของศาสนาแล้วค่ะในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับวัดหนึ่งนะคะก็จะไปให้ชมนะคะว่าวิธีการที่เขาทำบุญกันนะคะแล้วก็มีการสวดมนต์นั่งสมาธิ
ครับ ครับ
ซึ่งยังคงแก่นทางพุทธศาสนาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเนี่ยนะคะเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวของทางศาสนานะคะก็ขอพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีคู่ค้าทางธุรกิจที่ใช้เงินตราต่างประเทศในการทำธุรกิจนะครับ ปัจจุบันสามารถเปิดบริการบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศได้ถึง 14 สกุลเงินหลัก ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน อีกทั้งยังช่วยประหยัดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม ในกรณีที่มีรายได้เป็นเงินสกุลต่างประเทศ และยังสามารถซื้อเงินต่างประเทศที่ระดับอัตราแลกเปลี่ยนที่พอใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศของธนาคารกรุงเทพนั้นนะครับ มีให้บริการในทุกรูปแบบบัญชี ทั้งบัญชีสะสมทรัพย์ บัญชีเงินฝากประจำ และบัญชีกระแสรายวัน นอกจากนี้ยังสามารถโอนเงินระหว่างบัญชีเงินบาท และบัญชีเงินตราต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกในการจัดการด้านการเงินให้กับธุรกิจได้ไม่น้อยเลยครับ